สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป Funny Cash นั่นเองแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่นะสำหรับใครที่อยากเล่นดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจเล่นของเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับหลังจากที่เราได้เล่นแอปนี้ไปแล้วนะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครนะครับที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับมาดูที่ธนบัตรสีเขียวของเราก่อนนะสามารถทำการละลายเงินสูงสุดอยู่ที่ 7,000 บาทได้นะเยอะมากๆเลยนะนี่สามารถละลายตรงนี้นะครับนี่ทำการกดคลิกสะสมตรงนี้นะครับสังเกตดูนะสามารถทำการสะสมนะครับธนบัตรสีเขียวให้เป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้ 1 คะแนนต่อ 1 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันสังเกตดูตรงนี้นะครับสังเกตดูตรงนี้ตอนนี้ผมสะสมไปแล้วอยู่ที่150 บาทนะครับก็จะต้องทำการสะสมให้ครบเงื่อนไขนะครับอยู่ที่500 บาทนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับการหาคะแนนของเรานะทำการกด เพื่อทำเงินนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะตรงหน้าเล่นเกมของเรานะ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะก็จะเด้งเข้าสู่ตัวเกมนะจะแยกออกระหว่างตัวแอปกับตัวเกมอยู่2แบบนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับมาดูที่ตรงนี้นะครับมาดูตัวแรกของเรากันดีกว่าจะเป็นรางวัลประจำวันนะครับที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้นะและตัวที่2นะครับที่เป็นรูปโล่นะด้านล่างนะครับสังเกตดูด้านล่างนะจะต้องทำการสะสมไปเรื่อยๆสูงสุดอยู่ที่ 150,000 คะแนนนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ15 บาทนะคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ15 บาทนะตรงนี้นะครับเราก็ต้องทำการสะสมไปเรื่อยๆสำหรับคะแนนพวกนี้ไม่ใช่คะแนนประจำวันนะเป็นคะแนนภารกิจนั่นเองอ่ะมาลองเล่นกันดีกว่านะครับมาลองเล่นกันดีกว่านะสำหรับตรงนี้เราก็ถึงระดับที่9แล้วนะ ถึงระดับที่9กันแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวจะผ่านไหมเนี่ยทุกคน <laughs> จะผ่านไหมรอบนี้ ไม่น่าผ่านนะเอาใหม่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 นะไม่น่าผ่านนะรอบนี้เอาใหม่นะครับ นี่ ต้องผ่านดิทุกคน ได้ไหมได้อยู่นะครับรอบนี้ ฟืบลงมา รอบสุดท้ายไป ได้ไหมโอ้โหไม่ได้อ่ะเริ่มยากแล้วนะทุกคน <laughs> เริ่มยากแล้วเอาใหม่ละกันเอาใหม่ละกัน ด่านที่9นี่ยังไม่ผ่านเลยนะ นี่ จะผ่านให้เราไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ทุกคนรอบนี้ผ่านฉลุยแน่นอน นี่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสังเกตคะแนนของเรานะจะได้ครั้งละ100เหรียญนะครับมันอาจจะไม่ได้เยอะนะสำหรับการถอนเงินเข้า True Money Wallet ของเราเราจะได้ จากการทำภารกิจนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เด้งขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ โอ้โหเน็ตอะไรจะช้าขนาดนี้ไม่ใช่เน็ตช้าโฆษณาทำไมยาวขนาดนี้นะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ทำการกดคลิกกาออกนะหลังจากที่เราดูโฆษณาจบนะครับสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะเล่นไปถึงด่านไหนกันบ้างนะครับเราก็ทยอยเล่นไปเรื่อยๆนะครับทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะปุ่มกาออกอยู่ตรงนี้นะ ทำการกดคลิกข้าม นี่กดคลิกกาออกนะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ100กว่าเหรียญนะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับก็จะเป็นดูโฆษณาเพื่อรับรายได้นะอยู่ที่ 2,000 เหรียญอ่ะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันเหลืออีก1ครั้งเอง ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับรอบนี้ เล่นไปยาวๆเลยนะครับ เอาลงมาก่อนนะครับ ได้ไหมเฮ้ย โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วทุกคนไม่ได้แล้วเอาใหม่ ด่านสีเขียวนี่ยากมากเลยนะเอาด่านทั่วไปแล้วกันเล่นด่านทั่วไปนะไม่ผ่านนะด่าน10ยังไม่ผ่านเลย จะรอดให้เราไหมเนี่ย ได้ไหม ได้อยู่นะครับ ทำยังไงต่อทุกคน เอาตรงนี้มานี่ได้ไหม ก็เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> น่าจะเหมือนเดิมนะ ไปตัวไหนดี มาตรงนี้แล้วกันมาตรงนี้แล้วกัน มานี่มานี่มานี่ ได้อยู่ ได้ไหมไม่น่าได้นะเฮ้ยหรือได้อยู่อ่ะทุกคน น่าจะได้อยู่นะได้อยู่นะครับได้อยู่นะ ทิ้งตัวนี้ลงมาเรื่อยๆนะ พยุงตัวนี้ไว้ก่อนนะพยุงตัวนี้ไว้ก่อนนะ ทิ้งลงมาทิ้งลงมา ไหลไหมไม่ไหลอ่ะทุกคนเฮ้ย <laughs> ทำไมไม่ได้ขาดตัวเดียวเอง เล่นมาเรื่อยๆแล้วกัน รอบนี้เอ้ยเล่นยากอะทุกคนเล่นยากนะบอกไว้เลยนะ หรือผมไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบนี้อ่ะ อ้าว ไม่ได้เลยอะโอ้โหอะไรเนี่ย มาครั้งสุดท้ายสายฟ้าจะหมดแล้ว <laughs> สายฟ้าจะหมดแล้ว มองไปนึกว่าง่ายๆทุกคนแต่ไม่ง่ายนะ ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะ รอบนี้เอาแล้วทุกคนจะผ่านให้ผมแล้วนะ ฟึบ วืบ นี่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยบวกรับเพิ่ม100คะแนนนะครับแบบนี้นะโฆษณาเฮ้ยถือว่าเยอะอยู่นะโฆษณาที่เราจะต้องทำการดูเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่ ทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะปุ่มกาออกอยู่ตรงนี้นะกดคลิกกาออกกดกาออกอีกครั้งนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโฆษณา2ชั้นที่โผล่ขึ้นมา ได้อีกไหมทุกคนทำการกดคลิกกาออกได้เลยนี่กดคลิกกาออกนะ นี่บอกเพิ่ม100คะแนนนะครับนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับนี่ดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิประโยชน์นะครับก็บวกรับเพิ่ม 2,000 คะแนนนะครับแบบนี้นะเห็นไหมบวกเพิ่มเป็น30 วิดีโอนะครับแบบนี้เราก็สะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะถือว่าเยอะพอสมควรอยู่มาดูกันดีกว่านะก็ตรงนี้เป็นสำหรับสายฟรีนะก็หาได้จากนี้นะทุกคนหาได้จากตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีสามารถหาได้ทั่วไปเลยนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเองตรงนี้ก็จะเป็น ภารกิจประจำวันนะครับที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้เรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะตรงนี้นะครับมีคะแนนการเชิญด้วยนะสังเกตด้านล่างของเรานะบวกรับเพิ่ม 34.5K ต่อคนทุกคนนี้สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับพวกนี้นะครับก็จะเป็นคะแนนที่เราสามารถเชิญเพื่อนได้นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ถ้าเราเชิญเพื่อน1คนนะเพื่อนของคุณผ่านด่านที่5นะครับคุณจะได้รับอยู่ที่ 2,500 คะแนนนะครับเพื่อนของคุณผ่านด่านที่ 15 ได้รับอยู่ที่ 5,000 คะแนนเพื่อนคุณผ่านด่านที่ 50 โอ้โหเยอะมากๆเลยนะทุกคนด่านที่ 50 เนี่ยได้รับอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับแล้วก็ผ่านด่านที่ 100 ได้รับอยู่ที่ 17,000 เหรียญนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนสามารถเชิญเพื่อนตรงนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะสำหรับภารกิจประจำวันนะทุกคนสำหรับใครที่เป็น VIP นี่เลื่อนรับ VIP ตรงนี้ได้นะสามารถเลื่อนรับ VIP ตรงนี้ได้นะครับนี่พวกนี้นะครับสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะแล้วก็สะสมเอาไปแลกตรงนี้นั่นเองนะสำหรับใครที่จะทำการแลกนั่นเองก็สามารถเอาไปแลกตรงนี้ได้สำหรับใครที่จะทำการสะสม 7,000 เหรียญตรงนี้จะต้องทำการละลายน้ำแข็งทุกครั้งนะทุกคนเห็นไหมละลายน้ำแข็งไปเรื่อยๆตาม VIP ที่เราอยู่นั่นเองโอ้โห VIP 15 ทุกคนสังเกตดู 6,000 กว่าโอ้โหโคตรเยอะอะทุกคนโคตรเยอะเลยนะก็สำหรับใครที่เพิ่งเล่นนะทุกคนก็อาจจะได้น้อยกว่าผมหรือได้เยอะกว่าผมตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของเพื่อนๆด้วยนะสำหรับภารกิจประจำวันพวกนี้น่าจะเป็นปัจจุบัน LP1 นะก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะสำหรับตรงนี้ก็น่าจะเป็นขีดจำกัดหรือเปล่านะ ได้ไหมทุกคน เพื่อรวบรวมไม่ได้นะก็ต้องทำการเล่นเหมือนเดิมนะ ก็ต้องทำการเล่นเหมือนเดิมนะตั้งค่าการใช้งานรวบรวมกุญแจมีสิทธิ์รับลอตเตอรี่โอ้โหมีสิทธิ์รับลอตเตอรี่อีกทุกคนโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะทุกคนสิทธิ์โคตรเยอะนะสำหรับพวกนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆและกันสำหรับใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่นั่นเองสำหรับ Funny Cash นะครับลองไปเล่นดูได้นะใครที่เพิ่งเล่นก็เป็นแอปที่เปิดตัวมาใหม่บอกไว้ก่อนนะแอปนี้เป็นแอปที่อยู่นอก Play Store นะเป็นแอปกระเป๋านะสำหรับตัวนี้ตัวที่ผมเปิดอยู่เป็นแอปกระเป๋าและสำหรับสีฟ้าๆตรงนี้จะเป็นแอปที่เอาไว้ใช้หาคะแนนนั่นเองนะเป็นแอปที่เอาไว้ใช้หาคะแนนในการเล่นเกมนั่นเองนะสังเกตดูนี่การเล่นเกมของเราเนี่ยก็ถือว่าการเล่นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรอยู่นะครับเล่นง่ายนะทุกคน เริ่มไม่ง่ายแล้วอ่ะทุกคน เริ่มไม่ง่ายแล้วนะนี่ได้อยู่นะครับ ฟืบนี่เล่นได้ง่ายๆเลย เอียงไหมเอียงไหมเอียงอยู่นะครับก็ผ่านแบบนี้ได้นะครับเล่นไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะภารกิจของเราก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆมีการดูวิดีโอแบบนี้นะถ้าใครมองว่าคุ้มก็ลองไปเล่นดูได้นะสำหรับใครที่มองว่าไม่ค่อยคุ้มดูวิดีโอเยอะนะครับก็ผ่านเกมนี้ไปได้เลยนะหยิบมารีวิวให้เพื่อนดูนะก็ทยอยเล่นไปเรื่อยๆสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนั่นเองโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ